มากินนมกันแล้ว เอ้าทางนี้ลูกทางนี้ทางนี้ คนท้องอันนี้คนท้องอันนี้คนท้อง อย่าสะดิดสะดิ้งอ๋อคนเก่งคนเก่งของแม่อ่ะคนเก่งของแม่กินนมกินนมกินนม มาแล้วมาแล้วอีแจ๊บมาแล้วอีแจ๊บ โอ้ยลงไปดีๆดูหัวทิ่มลงมาแล้วน่ะ ทำดีๆ เด็กน้อยเด็กน้อยเด็กน้อย อ่ะเด็กน้อย สนใจสอบถามได้นะคะ3 เดือน 2 เดือนครึ่งไม่ปล่อยนะเพราะว่า ตัวเขายังเล็กเกินแล้วเอาไปแล้วเดี๋ยว เหมือนว่าเขาไม่แข็งแรงพอเขาไม่แข็งแรงเสร็จก็จะทำให้เสี่ยงตายง่าย ตายง่ายท้องเสียง่าย ก็ปล่อย3 เดือนกำลังแข็งแรงแต่ถามว่า2 เดือนครึ่งอะเขากินเองได้แล้วนะที่บ้านอะ เนี่ยอันเนี้ย2 เดือนครึ่ง กับไหนอะ อ่ะอยู่คู่อ่ะอันนี้2 เดือนครึ่งกับอันนี้อันนี้3 เดือนนี่ตัวนี้อันนี้3 เดือน ปล่อยแต่ผู้ชายนะคะ เขาจะแข็งแรงกินเองได้ไม่ต้องป้อน แต่ถ้าเขาไม่เชื่อง แต่ที่บ้านไม่ขู่ไม่กัด ถ้าทำให้เชื่องให้เขาติดเราก็พยายามจับเล่นทุกวันเล่นบ่อยๆ หา dropper ค่ะมาป้อนนมเขา ป้อนนมให้เขาติดก่อนแล้วก็ให้เขากินเองบ้างแล้วก็ป้อนเองบ้างถ้ามีเวลาก็พยายามป้อนเองเขาจะได้ติดมือเรา แต่การเลือกชูก้าพยายามเลือกที่เขากินเองได้แล้วจะไม่มีอาการเสี่ยงท้องเสียหรือ ตายง่ายนะจะไม่มีอาการเสี่ยงเพราะว่าเขากินเองได้เขาแข็งแรงแล้ว เวลาเปลี่ยนมืออะชูก้าจะมีปัญหาเวลาเปลี่ยนมือเปลี่ยนเจ้าของอะเขาจะท้องเสีย พี่สโนคือเลี้ยงไม่ได้แบบว่าเลี้ยงขายโดยเฉพาะนะแต่ว่าเขาออกมาเยอะก็เลยพยายามปล่อย พี่สโนให้กินนมอย่างดีนะไม่ได้ให้กินซีรีแลกนะคะ ให้กินนมแอ็กไซนะ ใครเอาไปก็เอาแอ็กไซให้เขากินได้เลยไม่ต้องไปปรับท้องบางคนมือใหม่ปรับท้องท้องเสียน้องตายอีก บางคนมือใหม่ไม่สามารถแบบแก้ไขได้เวลาท้องเสียพาไปหาหมอก็ไม่ได้ก็คือไกลด้วยบางคนก็งบไม่มีบางคนก็ไกลเกิน ก็ทำให้น้องตายถ้าท้องเสียแล้วยากนะยากที่จะแก้ไขอ่ะยากมากๆ เพราะถ้าเกิดไปซื้อในแหล่งที่เขาขายอ่ะมันจะมีเชื้อโรคติดมาเหมือนแบบว่าเขาติดเชื้อมาค่ะทำให้เขาท้องเสีย ติดเชื้อแบคทีเรียมาก็จะทำให้หายยาก หายท้องเสียยาก แต่อันนี้คือเราเลี้ยงไว้เองแล้วเขาออกลูกมาเยอะก็เลยแบบปล่อยๆบ้าง มีอีกกรงหนึ่งนะคะ อีกกรงหนึ่ง4ตัว อันนั้นก็กำลังท้องอยู่ อันนี้ท้อง อันนี้ท้อง อีกกรงหนึ่งก็ท้อง อีกกรงหนึ่งลูกแฝด อ้อนมือ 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 สังเกต โอ้ ดู กินเก่งมาก หลับหูหลับตากินเลยลูก กินเก่งมากนะ สังเกตดูว่าเวลาจับเมื่อกี้ไม่มีเสียงขู่ไม่มีเสียงกัดอะไรเลย แต่ถ้าเปลี่ยนมือก็พยายามแบบว่าเขาอาจจะตกใจแล้วก็แปลกกลิ่น ทำให้แบบว่าก็จะมีขู่มีฉกบ้างในช่วงแรกๆ แต่จากนี้ไปอะเขาจากบ้านนี้ไปอะเขาไม่ขู่ไม่ฉกไม่กัดนะ เละเทะหมดแล้วลูก นู่นนู่น ไอ้แสบนั่นไอ้แสบ2 เดือนกว่า กินเก่ง อันนี้3 เดือนก็กินเก่ง บ้านนี้กินเก่งทุกตัวนะ ดูสิ กินเองเป็นแล้วด้วย ไม่มีปัญหาในการแบบป้อนนมน้องไม่ยอมกินอะไรเงี้ย ถ้าเอาไปใหม่ๆน้องอาจจะไม่กินเพราะว่า เหมือนเขาไม่ชินไง เขาไม่ชินเหมือนเปลี่ยนแม่ การดูชูก้าถ้า 2.5 เดือนคือไม่ค่อยอยากจะแนะนำหรอก นอกจากคนที่เขาบอกว่าเหมือนจตุจักรอย่างเงี้ยเขาขายคือเขาเอามาทีแบบโอ้ยเป็น100-200ตัว เขาก็เลยต้องปล่อยใน ต้อง